ตัวนี้ก็ Glock สิบเก้า Gen สี่ นะครับ อของออสเตรียนะครับ ทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็ที่เห็นชิ้นใหญ่ก่อนที่ซื้อมาใส่ก็คือ Olight Baldr S นะครับ สี ทองแดงนะครับ แล้วก็ใส่ Tungsten Guide Rod นะครับ จาก glockstore dot com นะครับ ก็ตัวนี้ก็ประมาณ สิบ ปี สิบเอ็ด ปีแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่ศูนย์ที่เป็น fiber optic กับเรืองแสงทริเทียมนะครับ night sight นะครับ สว่างชัดทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ทั้งทุกสภาพแสงนะครับ แล้วก็ เป็นของ Tugo ที เอฟ เอ็กซ์ Pro เอ้ย เออ ใช่ Tugo ที เอฟ เอ็กซ์ Pro นะครับ ส่วน grip tape ที่เห็นเนี่ย ผมใช้มาของ Neo Arni Tactical นะครับ
ครับหรือ อาจารย์เจี๊ยบนี่เอง
grip tape Sand Recoil Grip ของพี่เจี๊ยบนะครับ
ครับ
Neo Arni Tactical ผมใช้มาตั้งแต่ grip tape เอ้ย grip tape grip tape รุ่นแรกที่เป็นผิวกระดาษทรายของเขานะครับ
ครับ
พี่เจี๊ยบทำมากี่รุ่นกี่รุ่นผมใช้หมดทุกรุ่นนะครับ เพราะว่าดีมากจริงๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ ตัวไกก็เหมือนกับไกของตัว ยี่สิบเอ็ด คือเป็นของ Pyramid Trigger ของ glockstore dot com เหมือนกัน แต่ตัวนี้ผมเลือกใส่ลิ้นสีน้ำเงิน เพราะว่าตอนแรกผมก็ไม่ได้ทำ frame สีนี้นะครับ ตอนแรกมันเป็น frame ดำผม ทำ Cerakote frame นะครับ เป็นสี เอฟ ดี อี นะครับ แล้วก็เอาไอตัว ไอตัวตัว strap ของ Gen สี่ ที่มากับปืนนะครับ เพราะผมอยากได้ส่วนนี้แต่ผมไม่อยากได้ด้ามอ้วน ผมเลยตัดมันทิ้ง เหลือแค่นี้แล้วก็ล็อกไว้ เปลี่ยนสลักจากพลาสติกเป็น โลหะ หมดนะครับ ใส่บอแม็กที่เป็นอลูมิเนียมแต่ผมจำไม่ได้แล้วเป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้มาจากพี่เจี๊ยบเนี่ยแหละพี่เจี๊ยบอาจจะจำได้ว่าตอนนั้นมันเป็นของยี่ห้ออะไรที่พี่เจี๊ยบเอาเข้ามานะครับ ซึ่งบ่อแม็กเนี่ยมันมีทั้งโพลิเมอร์ทั้งอลูมิเนียมนะครับ ผมชอบตัวอลูมิเนียมมากกว่านะครับ แล้วก็ใช้วิธีขันล็อกน็อตตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แผ่นปิดท้าย plate ตัวนี้เป็น Limited Edition ของพี่ลี่ Immortal ที่ทำซองปืนนะครับ ตอนนั้นพี่ลี่เคยทำแผ่นปิดท้าย จำหน่าย Limited Edition อยู่รุ่นหนึ่งนะครับ ก็เลือกเป็นลายนี้มานะครับ
กล้องสิบเก้า
ครับ
ตัวนี้เป็นขนาดเก้า มม นะครับ
ครับ
ก็ลำกล้องยาว สี่ นิ้ว สำหรับการทดสอบนะครับผมก็คงไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวจะหามุมทดสอบในสนามนะครับ ไม่รู้จะเป้าไหนดีนะครับผม เยอะแยะมากมาย โอเคครับ เดี๋ยวมาดูการทดสอบกันครับ
ครับ Glock สิบเก้า นะครับ กับไฟฉาย Olight นะครับ ที่เป็น light laser combo นะครับ เราจะ repeat step ของ ซี เอ็ม เอ็ม จี กันครับ
ครับผม
เริ่มนะครับ ครับ พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อม เริ่ม
โอ้โห ขณะนี้คือหกโมง หน่อยๆนะครับผม แต่ว่ามืดแล้วนะครับ แสงไฟฉายก็ให้แสงสว่างชัดเจนครับ
ไม่รู้อยู่หรือเปล่าต้องไปดู
ครับผม ส่วนตัวปืน Glock สิบเก้า นะครับ ทำงานได้ปกติไหลลื่นนะครับ ไม่มีติดขัดเลยครับ
ซี ดี
ครับ เนื่องจากว่าสภาพตอนนี้นะครับด้วยตาเปล่านะครับ ภายในสนามจะมืดนะครับ แต่ว่ากล้องจากมือถือ เห็นชัดเจนครับ
Alpha Charlie
ครับ แปลกมากครับผมกล้องมือถือนี่คือเห็น
มัน
สว่างกว่า
ชดเชยแสงเนาะ
สภาพจริงครับ
ตัวนี้ จริงๆก็จะเป็น Charlie Delta
ครับ
Alpha Charlie
ครับ
Alpha Charlie
ครับผม ก็เป็นการมองศูนย์ตัวปืนนะครับ มองศูนย์ตัวปืนเราไม่ได้มองที่แสงเลเซอร์ของไฟฉายเลย
ใช่
ครับ โอเคครับผม
ครับ
ครับผมก็ปิดท้ายคลิปสำหรับ Glock สิบเก้า ตอนนี้นะครับ
ครับ
เนื่องจากว่าแสงสภาพจริงครับมืดแล้ว ทำให้กล้องมือถือจับภาพสว่างก็จริงครับ แต่ว่าทำให้ภาพเบลออาจจะไม่คมชัด ต้องขออภัยผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
ก็สรุปว่า Glock สิบเก้า กับไฟฉาย Olight Boulder S เอ่อ Laser Light Combo ใช้ได้ดีนะครับ อตอนมองศูนย์เนี่ย แล้วก็เห็นไฟฉายทาบเป้าเนี่ย เอาว่าเมื่อกี้เลเซอร์ไม่ได้ไม่ไม่ได้ตาไม่ได้ดูที่เลเซอร์เลยใช้ศูนย์ iron sight ปกตินะครับ แต่ความสว่างของไฟฉายอ่ะที่ทาบไปบนเป้าอ่ะทำให้เห็นศูนย์ตัดกับเป้าค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันครับ
ครับผม
ครับ ดีครับ
ครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการทดสอบคลิป Glock ในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณคุณหมอเอนะครับ ที่มาร่วมทดสอบในวันนี้ ขอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับครับ
ครับ